สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้ เรามีโปรดีๆ โปรพิเศษมาให้ดูกันเลยนะคะ วันนี้เราพามาดูต้นที่มีชื่อว่าประดู่แดงนะคะ วันนี้มีแต่ฟอร์มสวยๆเลย นี่นะคะ ประดู่แดงของเราอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ อันนี้คือขนาดของใบนะคะ เมื่อเทียบกับมือนะคะ ประดู่แดงของเราวันนี้นำมาแบ่ง อยู่ในกระถางไซส์ห้านิ้วนะคะ วันนี้มีโปรดีๆอีกแล้วนะคะ ประดู่แดงไซส์นี้เลยนะคะ ไซส์กระถางห้านิ้ว ที่สวนจัดโปรพิเศษค่ะ วันเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เราให้ในราคาที่กระถางละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะคะ ประดู่แดงนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ แดงแดงเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ประดู่แดง นี่นะคะ ไซส์นี้เรามีทั้งหมดสามกระถางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประดู่แดง สีสวยมาก แล้วก็มีความเงามากนะคะ คือยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้เป็นไซส์กำลัง กำลังน่ารักเลยนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ที่สวนมีโปรค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นให้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ใครต้องการเลือกว่าเอาต้นไหน สามารถโทรมาสอบถามเราได้ แล้วก็ให้เราก็สามารถถ่ายรูปส่งให้ดูในไลน์ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจประดู่แดงอยากมีเก็บสะสมไว้ อย่าลืมโทรมานะคะ วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบอนสีต้นอื่นๆนะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูบอนสีต้นไหนหรือพาไปชมสวนไหน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ